ยำหมูยอ เห็ดหูหนูขาว วัตถุดิบประกอบด้วย หมูยอ เห็ดหูหนูขาว ต้นผักชี ใบขึ้นช่าย หอมหัวใหญ่ หอมแดง ส่วนประกอบ พริก น้ำกระเทียมดอง กระเทียม แล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือ มะนาว น้ำปลา ค่ะ วิธีทำ น้ำพริก กระเทียม กระเทียมดอง น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ เกลือ ใส่ลงไปในครก โขลกให้แหลกเลยนะคะ นำเอากระเทียมดองใส่ลงไปในครก นำน้ำปลา แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาว คนและชิมรสให้เรียบร้อยค่ะ นำเอาหมูยอ มานึ่ง แล้วก็หั่นให้เรียบร้อย นำเอาเห็ดหูหนูที่แช่แล้ว ลงไปต้มในน้ำเดือด จนสุกนะคะ สุกพอประมาณ นำเอามาพักใส่ในกระชอน ให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็หั่น ที่ หั่นที่เป็นสีเหลืองๆตรงกลางออกก่อนเป็นชิ้นๆเลยนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมยำ นำเอาหมูยอ แล้วก็ เห็ดหูหนูขาวใส่จาน แล้วก็นำเอา หัวหอมแดง หอมหัวใหญ่ หมูยอ แล้วก็เห็ดหูหนูขาว เทใส่หม้อนะคะ แล้วก็เติมน้ำยำลงไป คนให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยมะเขือเทศ แล้วก็ ต้นหอม หรือผักชี หรือเอ่อใบขึ้นช่ายที่เราเตรียมไว้นะคะ คนให้เรียบร้อย ตักไปวัดได้ค่ะ สวัสดีค่ะ